ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย เสน่ห์ มาแล้ว พาเพื่อนพาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าพี่น้องมาเบิ่งสมุนไพร มาเบิ่งสมุนไพรตัวนี้พี่น้องนี่ นี่ครับผมนี่มันแม่นอย่างตาเสน่ห์ นี่สมุนไพรบำรุงร่างกายพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นหยัง นี่เป็นสมุนไพร บำรุงร่างกายท่านชายนะครับเด้อนี่ นี่เป็นเครือข้าวนึ่ง หรือว่าเครือมะเฟืองป่า ตามภาคอีสานเอิ้น บำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีพี่น้อง นี่พาเข้าโคกเข้าป่ามาเบิ่งสมุนไพรนี่ครับดอกกำลังออกพี่น้องยามเนี่ย ครับผมดอกเพิ่น ยังแก้ท้องเสียได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ เครือข้าวนึ่งหรือมะเฟืองป่านี่ ตอนนี้กำลังออกพี่น้อง กำลังสวยงามพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมจะเอามาปลูกอยู่พี่น้องเออ แถมยังเป็นไม้ประดับได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นไม้ประดับได้อย่างดี สรรพคุณเพิ่นก็มีบ่หลายคือผมบอกนะครับผมคือจังบอกนี่แหละ มีบำรุงร่างกายท่านชาย แล้วก็แก้ท้องเสีย เป็นไม้ประดับได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่พี่น้องนี่ ต้นนี้ต้นนึงพี่น้องนี่ กำลังออกพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ปลูกจากต้นนี่พี่น้องนี่ นี่ก็เรียกมะเฟืองป่าเด้อพี่น้องเพิ่นเพิ่นยังพอได้อันเป็นมากพี่น้อง กำลังออกดอก ท้องท้องเสียเลยให้เอาใบเอามากมันไปต้มกินเอาหากมันเลยไปต้มกินพี่น้องเออ สมุนไพรทุกตัว ก่อนท่านสิใช้ท่านก็ศึกษาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สมุนไพรทุกตัวมันมีทั้งคุณและโทษพี่น้องเออ ก่อนสิกินก่อนสิใช้ ก็ให้ถามท่านผู้รู้ก่อน ว่ากินในใดใช้ในใด เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทั้งหลาย ขอขอบบุญขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้นะพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะขุดเอาต้นนี้พี่น้องเลย เอามาปลูกพี่น้องต้นนี้ ขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับ